เด้คือความสุขในการกินแจ่วฮ้อนของหนู ไม่คิดไม่ฝันว่าข้างในจะมีกากหมูแบบ1 ต่อ 2แล้วบอกว่าตกใจอ่ะ สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ และวันนี้ค่ะเพิ่งตื่นเลย แล้วก็หิวละ คือเกิดเหตุจากการที่ว่าน้องบุมบิมอยากกินเนื้อน่องลายมาก แล้วเราก็เคยรีวิวเจ๊หมวยแจ่วฮ้อนไป เคยรีวิวตัวที่อุบลแจ่วฮ้อนพระราม6เนาะเราก็พยายาม search หามากว่ามีร้านไหนที่มีเนื้อน่องลายอีก แล้วก็ไปปะกันร้านหนึ่งร้านลูกรักร้านประจำนั่นก็คือเผ็ดเผ็ดค่ะ เผ็ดมีเมนูจิ้มจุ่มเนื้อน่องลายเหมือนกันแต่อยู่ที่ Phed Phed Ground ตรงแถวตลิ่งชันหรือคลองลัดมะยมค่ะทุกคนคะเป็นสาขาที่เขาบอกเป็นสาขาที่ค่อนข้างเล็กแต่ว่าเดี๋ยวนางจะขยายแหละแต่ว่าฉันก็มาถ่ายก่อนเพราะว่าอยากกินไม่ไหวแล้วต้องการกินตอนนี้ก็เลยนี่แหละค่ะเข้าไปกินจิ้มจุ่มเนื้อน่องลายกันค่ะทุกคนคะและแอบเห็นมาว่ามีเมนูนึงมาจากบ้านที่สาขานี้ฉันต้องสั่งแน่ก็คือข้าวผัดกากหมูแม่คือสาขาที่กินประจำมันไม่มีเมนูนี้พอมาสาขานี้คือต้องโดนต้องได้ต้องโดนไป let's go ทุกคนคะเป็นอันรู้กันเนาะสำหรับชาวเพจบิ๊มกินแหลกบิ๊มขายร้านเผ็ดมาประมาณ 3-4 รอบ ต้องเล่าค่ะว่าเผ็ดๆแต่ละสาขาเนี่ยเขาจะมีเมนูที่แตกต่างกันอย่างสาขานี้หรือเผ็ดเผ็ด กราวด์ก็จะมีเมนูหลักคือเมนูแจ่วฮ้อนที่ไม่มีที่อื่นบิ๊มก็เลยต้องขับไปกินถึงที่นี่ค่ะส่วนนอกจากเมนูแจ่วฮ้อนนะคะเมนูอื่นของเขาจะเป็นแนวสไตล์อาหารอีสานแบบจัดอะแม่อ่านเมนูให้ฟังแม่ต้องตกใจแกงขี้เหล็กหนังควายหอยขมอย่างเงี้ยแม่ยำพวงไข่เห่าดงหมูเห่าดงเนื้อเสือคั่วคือมีความแบบอีสานจัดๆฉันรู้ฉันก็อยากกินทุกเมนูฉันก็ต้องเลือกแต่ว่าถามว่าเมนูอื่นที่แบบเมนูที่มันไม่ hardcore มากนะก็มีเกาเหลาปูม้าน้ำปลาเกาเหลากุ้งสดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยมีหมด ส่วนผักนะคะเขาให้มาเยอะมากๆดีใจที่มี bok choy ชอบนางมากเลย ผัดผักกับน้ำปลาอร่อยมาก แล้วก็ที่เหลือก็จะมีโหระพาต้นหอมขึ้นช่ายผักแพ้วแล้วก็ผักกาดขาว ผักชีใบเลื่อยผักบุ้งแล้วก็มีผักชีล้อมแล้วก็มีเอเลงกิ กะหล่ำวุ้นเส้นค่ะ เรียกได้ว่ามาทั้งสวนเหมือนปลูกเองหลังบ้านแล้วเด็ดๆมาชอบค่ะถูกใจแต่ไม่เคยกินผักชีล้อมเมื่อกี้ถึงขั้นยกมือถามเลยว่านี่คืออะไรพี่เขาบอกว่าผักชีล้อมค่ะกลิ่นมันจะมีความ หอมๆหน่อยเวลาต้มจะดีก็เลยเดี๋ยวรอน่ากินมากผักดูดีถูกใจที่มีสิ่งนี้ค่ะติ๊กถูก และนี่คือน้ำจิ้มของเราค่ะ นี่คือน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเผ็ด น้ำจิ้มขม และน้ำจิ้มสมุนไพรจ้า มาขอชิมน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มเผ็ดค่ะ มีข้าวคั่ว หัวหอมแดง แล้วก็มะกรูดปะ เผ็ดเค็มเปรี้ยว อร่อยมากแม่ อันนี้คือลูกละ ปักแล้วหนึ่ง หอมข้าวคั่วด้วย รักค่ะ ไม่หวานเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อมาชิมน้ำจิ้มขม เพราะคนนี้ดูดุดันอยู่อะแม่ ก็คือขมเลย เป็นขมเหมือนขมจากเพี้ยกับดีอะ แต่อร่อยมาก มีความเค็มเค็ม แล้วก็แบบขมๆ แล้วก็หอมเครื่อง ร้านนี้ที่รักบอกแล้วเห็นไหม บอกเราไม่หวาน ต่อมาน้ำจิ้มหวาน ตัวหวานคือกลิ่นมะกรูดตะโกนมาก แล้วก็หอมกลิ่นข้าวคั่ว texture เป็นข้นหน่อยๆ แต่ว่าเป็นแบบ มันเป็นหวานเค็มอะ มันเลยแบบอร่อย ผมว่าตัวนี้ก็อร่อยมาก ขนาดไม่กินหวานนะ ต่อมาตัวสมุนไพร ชิมนิดเดียว สมุนไพรเปรี้ยวเค็มหวาน ครบรส มันมีมะขามเปียกหน่อยๆได้ปะ มันมีมะขามกลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยอะ ก็อร่อยไปแบบ แต่มี texture ความแบบหนักๆมากขึ้น dip ก็น่าจะดี แต่ว่าใดๆก็คือชอบทั้ง4 แต่ว่าเผ็ดๆ น้ำจิ้มเผ็ดเนี่ยคือดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันไม่ไหว <laughs> อยากชิมน้ำซุปแล้วอะ มา น้ำลายไหลไม่หยุดเลยแม่ ต่อมาขอชิมตัวน้ำซุปแจ่วฮ้อน เค็ม นัว แซ่บ เผ็ดน้อยๆ หอมเครื่องดีมาก โอ้ย อร่อยมากแม่ เผ็ดๆ เธอไม่ทำให้ฉันผิดหวังนี่ กินค่ะมาขอเนื้อก่อนเลย แบบไม่คลุกไข่ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ใจอะมันสั่นพอเห็นเนื้อน่องลายขอชิมเนื้อน่องลายก่อนแล้วใส่ผักก่อนทุกคน พอหั่นมาหนานิดนึงเวลาเคี้ยวจะมี texture แบบกรุบๆหน่อย แล้วก็เด้ง นี่ขนาดไม่จิ้มอะไรจะมีความเค็มหน่อยๆจากตัวน้ำซุปอยู่แล้ว นิดหนึ่งขอลองจิ้ม เผ็ดเปรี้ยวเค็ม สะใจมาก เนื้ออร่อยอะ กินขมหน่อย ตัวขมนี่มันหอมไปแบบมากเลยอะ ขมก็ดี ใครไม่เคยกินแบบอาหารอีสานที่มันใส่พวกดีเพีย อยากให้ลองสักครั้งเหมือนกันนะ มันจะมีความขมแบบ ส่วนตัวเรียกว่าขมอร่อย มันขม แต่ว่าก็ไม่ได้ขมค้างนานอะ ก็เป็นขมแล้วหายไป ขมแล้วหายไป ขมโคนๆลิ้นเฉยๆอะ แต่อร่อยนะเราว่าไม่รู้ต้องลอง ชอบไม่ชอบมันแล้วแต่คนจริงๆ อะต่อมาลงผักลงผัก เวลาไปถ่ายทุกคนจะบอกทำไมต้องยืน เพราะว่าทุกคนถ้าเจอตัวจริงจะเข้าใจ น้องบิ๊มตัวเท่านี้ สั้นมากๆ ขอเนื้อใบพายต่อ ขอชิมแบบไม่ใส่อะไรเลย ทุกคนฉันว่าใบพายก็เด็ดคือเมื่อกี้น่องลายชิ้นมันเล็กก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เต็มปากเต็มคำต้องกินประมาณ3ชิ้นต่อคำอะถึงจะโอ้ยเนื้อเต็มปากแต่พอใบพายคือชิ้นมันใหญ่ใช่ปะเข้าปากมันก็เลยแบบอิ่มเอมแล้วมันติดมันหน่อยๆมันเคี้ยวแล้วมันก็เด้งๆมันๆหน่อยๆกำลังดีมากอร่อยมากใบพายก็ดี ก็เลยดีทั้งคู่เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มคลุกไข่แล้วลงไปต้มใหม่อีกรอบนึง เนี่ยน้ำมันนัวจริงๆอ่ะไข่ก็จะเพิ่มมันหน่อยๆเท่านั้นแหละค่ะทุกคนแต่ว่าใดๆก็คือเนื้อเด้งมากกินกับผัก ถ้ากินกับผักชีล้อมอ่ะผักชีล้อมคือหอมมาก คือมีความแบบมิ้นท์หน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพอเกิดกินเจอตัวโหระพาก็หอมดีไปหมดเลยทุกคนต้องใส่ผักทุกอย่างเลยจริงค่ะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มมิติในจมูกกินตัวเห็ดเอริงกิอร่อยแต่ว่าต้องแบบต้มกำลังดีเพราะว่าหั่นหนาแล้วพอกัดมันก็จะแบบเด้งๆแล้วน้ำจากเห็ดมันก็ไหลออกมากลิ่นเห็ดก็จะหอมขึ้นในปากเลยอร่อย ชอบค่ะ เมนูที่2ที่เรียงมาจากบ้านข้าวผัดกากหมูไม่คิดไม่ฝันว่าข้างในจะมีกากหมูแบบ1 ต่อ 2แล้วบอกว่าตกใจอ่ะแล้วนางเสิร์ฟมากับตัวพริกน้ำปลากระเทียม น้ำปลานางเป็นเค็มหวานเปรี้ยว รักข้าวผัดเขาจะผัดมาแบบเม็ดข้าวแห้งนิดนึงแล้วกากหมูค่อนข้างแห้งแยกกันมาแต่ว่าผสมกันแล้วมันลงตัวเพราะกากหมูเขาแบบหอมจากใจจริงๆแล้วชิ้นเขาเล็กใช่ป่ะพอกินก็จะแบบแก๊บๆไปคู่กับข้าวไม่ได้โดดออกมามากก็จะกลายเป็นข้าวกลิ่นหอมกากหมูและตัวข้าวมีความเค็มหน่อยๆอยู่แล้วถ้าเกิดท็อปปิ้งตัวน้ำพริกน้ำปลาที่เขาใส่เข้าไปก็จะเค็มแล้วว่าเค็มไปน้อยนึงแต่ว่าถ้าเกิดใครกินเค็มก็ top ได้แต่ใดๆพอมันมีกระเทียมเข้าไปด้วยกลิ่นกระเทียมก็จะหอมขึ้นมาแล้วก็แล้วแต่คนชอบอร่อยแม่ใครเป็นสายกากหมูต้องลองตัวนี้เอาไว้แบบตัดเผ็ดทุกอย่างดี ที่สั่งแกงมากินคู่กับข้าวคือแกงป่าไก่บ้านหน่อไม้ดองปกติจะกินแกงหน่อไม้ดองอย่างเดียวไม่ค่อยได้กินแกงป่าไก่ก็เลยต้องลอง เปรี้ยวเค็มแล้วก็นัวเพราะว่าหอมกลิ่นไก่มากๆอ่ะแล้วก็หอมกลิ่นพวกใบผักสมุนไพรที่เขาใส่เข้ามาหอมเลยอร่อยแต่ได้มันเค็มนะทุกคนอันนี้เค็มจริงมาชิมไก่บ้านกัน ไก่เนื้อดีมากฉ่ำแบบฉ่ำโบ๊ะ เขาต้มดีมั้งแต่ชิ้นที่บิมเลือกดีก็ไม่รู้อ่ะเขาตั้งใจเลือกให้มันเป็นส่วนแบบเนื้อติดกระดูกที่มันจะต้องเด้งๆหน่อยเป็นน่องอ่ะอร่อยมากเด้งนุ่มเลยอร่อยดีเราว่าเขาหมักนิดหนึ่งเลยป่ะเพราะไก่มันนุ่มผิดปกตินุ่มแบบนุ่มจริงๆอ่ะอร่อยเลยเด กินอาหารตัดเผ็ดกันค่ะด้วยนมย่าง ฉันรู้ว่าเขาย่างเก่งอธิบายนมก่อนนมหมูคือส่วนที่บิมชอบมากถ้าใครไม่เคยลองนะคะนมกับแก้มหมูคือสิ่งที่อร่อยมากทุกคนควรจะลองมันจะนมมันจะไม่มีความแบบความเป็นเส้นของเนื้อให้เราระคายจิตใจอะทุกคนมันจะเนียนมันจะนุ่มมันจะเด้งนั่นคือนมแต่ร้านนี้ย่างได้หอมไฟแบบหอมไฟตะโกนหอมแบบทำไมหอมขนาดนี้วะดีมากรสชาติเขาจะเป็นเค็มนัวๆเค็มอมหวานอ่อนๆอยู่แล้วในตัวนม อร่อย น้ำจิ้ม3ตัวเดียวเขาให้มาไม่มีตัวไหนหวานเลย มีคล้ายๆซีฟู้ดแบบ1ตัวต่อมาตัวพริกแดงๆเนี่ยคล้ายพริกน้ำปลาแล้วสุดท้ายเป็นแจ่วเนาะ กินค่ะ เป็นเค็มเผ็ดหอมพริกต่อมานมข้นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้จะได้ความเปรี้ยวความซีฟู้ด ความหวานเพิ่มนิดนึงต่อมาขม ความขมหรือว่ามันจุดเด่นของรสชาติอาหารอีสานมากเลยอะที่แบบหลายคนไม่ค่อยได้ลองอยากให้ได้ลองค่ะ มันอันอย่างนี้ขมโหดเหมือนกันนะขมแบบขมอย่างเงี้ย มันจะมีความรสแบบขมแต่ขมเสร็จปั๊บมันจะมีความแบบเหมือนหวานๆในปากนิดนึงแต่ก็ต้องกินนิดแหละมันก็จะขมแรงอยู่ทุกคนอาจจะขมแบบตกใจอยู่เราว่าก็ตกใจแต่ว่าอร่อยดีชอบ แล้วตอนนี้เผ็ดมากทุกคนขอตัดเผ็ดด้วยตัว ส้มตำเป็นมะพร้าวกับไข่เค็มเพราะว่าไม่ค่อยเห็นสาขาอื่นมีมะพร้าวปะก็เลยลองสั่ง เป็นตำไทยรสชาติ เค็มเปรี้ยวหวานแต่รู้สึกว่าเขาเปรี้ยวโดดแล้วก็หวานตามอาจจะเค็มน้อยหน่อยแต่ว่าในใจคือ เป็นตำไทยที่เราชอบนะเรารู้สึกว่าอร่อยแหละคือมันไม่ได้หวานแบบโอ๊ยตัวสั่นอย่างนั้นอะขนลุกไม่ใช่ขนาดนั้นแต่มันเป็นหวานแบบหวานเปรี้ยวอะเพราะมันมีเปรี้ยวช่วยมามันก็เลยแบบไม่แย่สำหรับบิมที่ไม่ชอบตำไทย และชอบที่มะพร้าวชิ้นเมื่อกี้ที่เลือกเนื้อมะพร้าวมันแบบมันอ่อนกำลังดีแล้วมันมันพอเคี้ยวแล้วมันทำให้มีความแบบเหมือนตำไทยที่มันมันขึ้นแล้วก็เจอถั่วลิสงคั่วซึ่งมันถั่วค่อนข้างเม็ดใหญ่แล้วพอมันเหมือนมันคั่วสดมันกลิ่นคั่วมันหอมอะนี่ดีมากเลยแล้วก็มันแล้วก็มีกุ้งแห้งมีอะไรเค็มๆแล้วก็จะต้องกินกับไข่เค็มอีกคำหนึ่งมานี่ ครบ combination เนี่ยมีเปรี้ยวมีเค็มอ๋อแต่ถ้าเจอไข่เค็มแล้วว่าคาวนิดนึงต้องกินไข่เค็มแยกแต่ว่าเด็ดๆคือเครื่องเขาอร่อยแหละมะพร้าวอะไม่คิดว่ามะพร้าวจะเข้าอย่างนี้หรอมะพร้าวเข้าอร่อยดีทำให้ตำส้มตำมาดูมันขึ้นอะเด็กพอมีเปรี้ยวแล้วตำไทยก็คือประเสริฐเพราะปกติถ้าหวานนำแล้วบิมแบบขนลุกเองตัวนี้ก็ตัดเผ็ดเราได้ทันทีนะคะเพราะมะพร้าวมันทำให้เราแบบหายเผ็ดเนาะแล้วน้ำลายก็ไหลแทนตอนนี้ตกไปเผ็ดต่อ ต่อมาอยากกินปูนามากเพราะว่าเผ็ดๆอะช่วงที่มันประมาณปลายปีถึงต้นปีมันจะเป็นปูนาที่ค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็แบบมีมันที่หัวก็เลยอยากกินก็ถามว่ามีไหมเขาบอกว่ามีแต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบตุ้มตามเท่าสมัยตอนที่แบบเป็นฤดูแล้วนะแบบไม่เป็นไรขอลองสั่งก็เลยสั่งตำซั่วมาค่ะเป็นตำซั่วแล้วเพิ่มปู ตัวส้มตำอะพอมีกระถินนะมันดีมากเลยมันจะฝาดกระถินหน่อยๆแล้วหอมกลิ่นกระถินแต่ร้านนี้เนี่ยเขาจะเขียนแปะไว้หน้าร้านแหละว่าแบบบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะตรงเมนูบอกชัดเจนค่ะก็ลุ้นเอาแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแหละมาค่ะวิธีการกินนะคะให้ทุกคนเด็ดหัวมันออกมา เนี่ย อร่อยมาก ใครชอบกินมันปูอยากให้ลองกินมันปูนาดอง คือมันจะเหลืองๆแล้วมันจะครีมมี่แล้วพอไปดองน้ำปลามันจะมีความเค็มความหอมน้ำปลาเข้าไปในมันปูอะ อร่อยแบบ มันจะมีสาขาหนึ่งของเผ็ดที่เป็นเกาเหลาปูนาถ้าเป็นฤดูกาลคือฉันสั่งมานั่งกินดูกันทั้งบ้านนะแล้วก็นั่งแคะแต่กระดองดูกันตลอดเวลาอร่อยมากชอบมากอยากให้ได้โดนค่ะลองดูอ๋ออีกเรื่องส้มตำร้านนี้ทุกคนถ้าใครไม่กินเผ็ดเธอต้องระบุพริกเม็ดเพราะว่าพื้นฐานร้านนี้ตำเผ็ดมากฉันต้องบอกว่าต้องระวังจริงๆแต่สมัยนี้คือสามารถสั่งเผ็ดได้เลยว่าเผ็ดระดับประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย จัดไปค่ะอร่อยจริงๆแซ่บ แล้วเมื่อกี้คือกินไปกินมาเผ็ดมากเผ็ดจะร้องไห้แล้วใช่ป่ะพอเผ็ดมากๆแล้วเราก็นึกถึงของหวานขึ้นมาแล้วที่สาขานี้ค่ะของหวานไม่เหมือนที่อื่นเป็นไอศครีมกับกล้วยม่วงน่ากินมาก ทุกความเผ็ดที่เป็นมาเงียบเลยสงบเมื่อกี้ขึ้นมาแบบแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะอย่างเงี้ยมันเผ็ดมากอ่ะนี่คือความหวานกะทิมันกลบทุกอย่างแหละเดี๋ยวกล้วย texture กล้วยม่วงแน่นมากแล้วมันค่อนข้างเหมือนกับมันแห้งนิดนึงป่ะมันมีความกล้วยมันหนึบอะแล้วมันก็แบบมันก็ฟีบแต่เนื้อมันก็แน่นมากๆและหอมน้ำตาลมากกล้วยเขาอะเขาบอกเขาใช้น้ำตาลมะพร้าวกลิ่นมันเลยแบบมันพิเศษทุกคนมาดมเองคือเข้าปากแวบแรกเราไม่ค่อยรู้สึกหรอกแต่เคี้ยวไปเคี้ยวมาจนไอติมมันหมดแล้วอะแล้วมีแต่กล้วยที่เหลือในปากแล้วค่อยๆเคี้ยวกล้วยต่อกลิ่นน้ำตาลมะพร้าวมันพุ่งแบบพุ่งฟุ้งในจมูกเลยหอมมากอันนี้ปลาบปลื้ม เขาเสิร์ฟคู่มากับกะทิก็เลยลองขอราดกะทิลงไปค่ะเผื่อมันจะลดหวานลงนิดนึงอันนี้เรียกเลยว่าเกติม <laughs> ไอติมทั้งหมดก็กะทิทั้งช้อน กะทิมันอร่อยหวานน้อยด้วยตรงกะทิกลิ่นกล้วยกลิ่นกะทิ สุดปัง หอมแบบกลิ่นมันเป็นหวานแบบพูดยังไงดีหวานนวลนวลหวานแบบไม่ใช่หวานแหลมโดดอ่ะมันหวานแบบนวลไปหมดในปากดีมาก ตัวต่อมาเล็งมาจากบ้านเหมือนกันสาคูลำไยซึ่งจานนี้นะคะเสิร์ฟมาแบบกะทิแยกแต่เราราดไปแล้วเราขอชิม อุ๊ยจานนี้หวานน้อยสาคูต้มมาอุ่นๆเลยทุกคนและเขามีกล้วยข้างในอะ กล้วยฝั่งนี้จะหวานไม่เท่าแต่มันจะเป็นหวานอมเปรี้ยวแล้วเนื้อมันแน่นๆเหมือนกันแต่ว่าแน่นคนละแบบนะกล้วยม่วงมันมีความแน่นแบบแน่นมากๆอยู่อะ แต่อันนี้เหมือนมีความแน่นกลางๆแต่ว่าไม่เละเป็นแบบแข็งๆเหมือนกันอะมันน่าจะเป็นตัวทำให้หวานในขนมสิ่งนี้เพราะตัวอื่นมันไม่ค่อยหวานอะพอผสมกันแล้วจะเป็นแบบมีความหวานกระโดดตรงกล้วยนิดหน่อยแต่อร่อยเลยแล้วว่าตัวนี้ก็ดีแล้วมันก็หอมลำไยที่ใส่เข้าไปอะ ดีมากเลยค่ะกินไปก็จะกรุบๆตัวมะพร้าวแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ลำไยแล้วก็มันๆจากตัวกะทิดีเลิศประเสริฐลืมพูดถึงเมล็ดสาคูเมล็ดสาคูก็จะเป็นสาคูแบบไม่ใช่เม็ดสาคูใน process ของอุตสาหกรรมแต่เป็นต้นสาคูฉะนั้นเนื้อที่ได้มันจะมีความแบบใสๆแต่ว่าไม่ได้หนุบหนับเท่าแต่ว่ามันก็เด้งๆอ่ะจะนุ่มค่อนข้างนุ่มปากซึ่งพอสาคูมันเม็ดเล็กๆๆๆแล้วกะทิมันอยู่รอบๆตัวสาคูใช่ป่ะมันค่อนข้างโซกน้ำกะทิเข้าไปได้เต็มปากเต็มคำเราอะรู้สึกก็เลยรู้สึกว่าแบบพอกินเข้าไปแล้วมีแต่ความมันของกะทิในปากอร่อยมากชอบมากๆแล้วมันก็ไม่ได้หวานมากดี มันจะไปหวานตรงกล้วยแหละค่ะทุกคนคะ happy รักคนนี้อะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมื้ออาหารที่ดีมากๆขอบคุณที่ทำอาหารอร่อยๆให้กินค่ะน้องมี happy มากๆมื้อนี้ ดีมากเลยค่ะ และนี่ค่ะคือ Phed Phed Ground นะคะสำหรับใครที่อาศัยอยู่แถวนี้นะคะแล้วอยากกินแจ่วฮ้อนเนื้อน่องลายนะคะแนะนำร้านนี้เลยค่ะแล้วว่าเนื้อดีทั้ง2ตัวเลยทั้งใบพายทั้งตัวน่องลายดีหมดชอบน่องลายจะเป็นแนวเด้งๆแต่ว่าใบพายจะเป็นแนวนุ่มลิ้นนุ่มลิ้นแล้วแต่คนชอบเราว่าไม่เหมือนกันอย่างพี่ต่อรอบไหนพี่ต่อเลือกน่องลายแต่บิ๊มมันดันเลือกใบพายบิ๊มชอบมันแบบเต็มปากเต็มคำดีแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยทั้งคู่ค่ะและร้านนี้นะคะเราว่าเครือเผ็ดเผ็ดเหมาะกับ คนที่ไม่กินติดหวานเท่าไหร่นักมันจะเป็นแนวแบบอีสานมากๆแบบที่นี้คนนี้เป็นก็คือแบบเค็มเปรี้ยวอาจจะติดหวานบ้างนิดหน่อยแต่ว่าน้อยมากๆเฉพาะบางเมนูที่มันจำเป็นต้องมีหวานหน่อยๆอย่างน้ำจิ้มเขาอะกินแล้วรู้เลยเพราะปกติกินน้ำจิ้มที่อื่นใช่ปะจะชอบติดหวานแต่น้ำจิ้มร้านนี้ก็คือติดหวานน้อยมากๆอะก็เลยประทับจิตประทับใจชอบมากเป็นลูกรักเคยคุยกับพี่ต่อพี่ต่อถามว่าเอาปะล่ะเผ็ดๆทุกสาขาเอาปะล่ะเพราะว่าแต่ละสาขามันดันมีเมนูพิเศษของมันเองอ่ะก็มีความแบบเหมือนรู้สึกเหมือนตอนอยู่ญี่ปุ่นที่ต้องอยากเก็บสต็อปให้ครบทุกๆอันนะเพราะว่าชอบมากแล้ววันนี้ก็ได้มาเก็บ Phed Phed Ground แล้วค่ะอนาคตจะได้เก็บเผ็ดๆอะไรต่อไปก็เดี๋ยวไปรอดูโอ๊ยลืมเขาบอกว่าเราจะกินอ่ะก็จองกันก่อนเด้อเผื่อมันหมดก็โทรมาจองหน่อยแต่ว่าเผ็ดๆก็คือคิวเสาร์อาทิตย์จะแตกทุกคนก็คือมาวันธรรมดาได้ก็จะดีค่ะแต่วันนี้ไปแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะหรือชอบร้านเผ็ดๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ Good night ค่ะทุกคน ทุกคนตอนสั่งคิดว่าไม่เยอะแต่พอมันมาทุกอย่างก็คือเยอะลืมไปว่าคือลืมได้ยังไงว่าเผ็ดๆมันให้จานใหญ่เหมือนกันก็เลยแบบช็อกมากแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ฉันอยู่บ้านเดี๋ยวจะเอาไปกินที่บ้านต่อจริตลูกเพจอย่างหนึ่งนะคะที่จะบอกทุกคนเลยเวลา DM มาทุกคนจะแบบว่าแบบอยากกินสิ่งนี้ และเมื่อแบบผ่านไปไม่กี่วันทุกคนจะต้องแท็กสิ่งนั้นมามันมีความแบบเธออยากกินต้องได้กินนะทุกคนคือจริตเดียวกันฉะนั้นขอให้พรุ่งนี้ทุกคนฝันอะไรก็กินสิ่งนั้นค่ะ